สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพิชพร วัฒนาวิทวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กฤตธีการนำหลีครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงโรคยอดฮิตโรคหนึ่งก็คือโรคเบาหวาน ในปัจจุบันเราพบว่าประชากรทั่วโลกสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคน พบว่าเป็นเบาหวาน และในขณะเดียวกันประเทศไทยเราค่ะ ก็มีประชากรสูงถึง เจ็ดถึงแปด ล้านคนเลยนะคะ ที่เป็นเบาหวาน แสดงว่าเรามีประชากรเป็นเบาหวานเนี่ยสูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีคนไทยเดินมา สิบ คนเนี่ยก็จะพบว่าหนึ่งในนั้น หนึ่ง คนเป็นเบาหวาน และจากการคาดการณ์ในปัจจุบันพบว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยอุบัติการณ์ของการเกิดเบาหวานเนี่ยจะสูงขึ้นเป็น สอง เท่าได้เลยโดยในปัจจุบันนะคะ เราพบว่าคนไข้ครึ่งหนึ่งของเราไม่รู้ตัวหรือไม่เคยตรวจพบเลยว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
สำหรับความสำคัญของโรคเบาหวานนะครับ หากเราทิ้งโรคเบาหวานไว้โดยที่เราไม่ได้รักษา หรือเรารักษาแล้วน้ำตาลยังคุมได้ไม่ดี ในอนาคตก็อาจจะก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้ เช่น เบาหวานขึ้นตา เบาหวานลงไต หรือว่าโรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดหัวใจได้ครับ
การดูแลรักษาเบาหวานนะคะ ก็ต้องอาศัยทั้งตัวคนไข้เองที่มีการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มาตรวจติดตามตามนัดกับแพทย์เพื่อให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสม นอกจากตัวผู้ป่วยกับแพทย์เองแล้ว ยังจะต้องอาศัยบุคคลอื่นๆรอบตัวผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ช่วยในการดูแลด้านสุขภาพ ด้านอาหาร คุณเภสัช หรือว่านักโภชนาการต่างๆ หรือว่าคุณพยาบาลที่ช่วยให้ความรู้ให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ยา แล้วก็การปรับพฤติกรรมอาหาร เพื่อทำให้การรักษาเบาหวานเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
สำหรับวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปี มีการจัดให้เป็นความสำคัญเนื่องจากว่าเป็นวันเบาหวานโลก เพื่อที่จะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของภาวะเบาหวานสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับ ก็ควรที่จะมีการดูแลรักษาตนเอง ให้คุมเบาหวานได้ดี ส่วนในผู้ที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวาน หากท่านมีปัจจัยเสี่ยง เช่น มีภาวะอ้วน มีประวัติครอบครัว เคยเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์หรืออายุเกิน สามสิบห้า ปี สามารถไปคัดกรองตรวจโรคเบาหวานได้เป็นประจำทุกปีนะครับ
เพราะเราห่วงใย
และอยากให้คุณสุขภาพดีครับ